สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tosinfinity อีกแล้ว วันนี้มาคันนี้เลยราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับรุ่น XLS Cab คันนี้ คันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ เพราะว่าออกมาหล่อมากๆนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าเดิมแบบนี้ของ Ford ที่มากับตัวรถเลย แล้วก็ใส่ตัวคิ้วล้อไป ไฟของเขาเป็นไฟ C-clamp ด้านหน้าเห็นไหมครับ คันนี้แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าเขามีพัดลมมาให้สำหรับระบายอากาศสำหรับเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวด้านหน้ามาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์เขาจะแยกกันนะ รวมกันไม่ได้ เพราะถ้ารวมกันเวลาที่เราระบายความร้อนอ่ะ อันนี้ทาง Ford เขาออกแบบมาเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีเวลาที่บรรทุกหนักๆ หรือว่าเดินทางไกลๆ ไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะร้อนนะครับ บางคันเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยโหร้อนหนักมาก แต่ว่า Ford ไว้ใจได้ว่าไม่ได้ร้อนนะครับ มีพัดลมแยกออกมาเป่าความร้อนให้กระจายออกไปนะครับ สำหรับคันนี้ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กที่เราใส่ไป ซุ้มล้อเห็นไหมครับว่าปกติเราจะแปลงหน้า Raptor แต่ว่าคันนี้เราไม่ได้แปลงหน้า Raptor เป็นหน้าเดิม แล้วก็ใส่ซุ้มล้อที่เป็น Raptor เข้าไปทำให้ตัว body ด้านหน้าค่อนข้างที่จะใหญ่ และก็ล้อของเขามาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด ซีรีส์ยางของเขานะครับ อยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ ยางล้อแม็กของเขาเป็นแม็กลายดอกไม้ ยางซูแม็กแบบนี้ เป็นยางกึ่งลุยกึ่งวิ่งถนนไฮเวย์นะครับ ฉะนั้นบางครั้งด้วยประโยชน์ของยางแบบนี้ เวลาที่เราวิ่งเนี่ย บนขรุขระเนี่ยเราตะกุยได้ดี แต่เวลาที่เราบนวิ่งบนไฮเวย์อาจจะมีเสียงหอนเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้ครอบคลุมมากๆสำหรับตัวยางชนิดนี้ อ่ะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ เรามาดูกันตัว body ของ Ford นะครับ กระจกมองข้างเขาทั้งสองฝั่งค่อนข้างที่จะใหญ่กว้าง ทัศนวิสัยซ้ายขวาค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัด เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า อ๋อลืมบอกไปว่ารีโมทของตัว XLS จะเป็นรีโมทแบบนี้สามารถปลดล็อกกดสองทีปลดล็อกได้ทั้งคันนะครับ ถ้ากดหนึ่งทีปลดล็อกเพียงแค่คนขับ นะครับ แล้วก็กดล็อกปกติ ส่วนเวลาสตาร์ทรถก็ กดออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านใน ด้านในพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยยูรีเทนแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จับกระชับมือ ด้านขวาควบคุม audio ได้ปรับซ้ายขวา ฝั่งซ้ายปรับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจเป็นกุญแจแบบนี้ เวลาที่เราเสียบเข้าไปเราสามารถกดเสียบแล้วหมุน ก็แก๊กที่หนึ่ง อ่าเป็นการเปิดระบบไฟฟ้า ส่วนแก๊กที่สอง อ่า จะเป็นการที่บิดแล้วมันจะมีหน่วงๆนิดๆทำให้สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ตัว multi-touch ของเราก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เป็น ตัว multifunction ด้านหน้าก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อคันนี้เป็นเบาะผ้าส่วน ด้านหน้าทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับจะเป็นแบบนี้เวลาที่เราขึ้นอันนี้จะเป็นง่ายต่อการใช้งานง่ายต่อการ maintenance นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะพังง่ายเนาะเรียกว่าดูแลรักษากันได้แบบสบายๆหายห่วงนะครับพร้อมลุยแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างมากเดี๋ยวผมนั่งให้ดูบางคนบอกว่าแคบแคบใช่ไหมเดี๋ยวผมนั่งให้ดูว่าแคบจริงหรือเปล่า อันนี้สำหรับผมนะซึ่ง สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็ถือว่านั่งสบายปิดเข้ามา แบบนี้นะครับ อ่ะสามารถเปิดออกเองได้นี่คือ ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้งาน แบบนี้นะครับคันนี้ปกติ XLS เนี่ยจะไม่ได้มีราวหลังคามาให้แต่เราเสริมความหล่อเข้าไปก็คือเราจะมีราวหลังคาใส่ไปให้หล่อๆแบบนี้แต่ว่า ราวหลังคาชนิดนี้เป็นราวหลังคาที่เอาไว้เสริมหล่อเท่านั้นจะไม่สามารถใช้งานได้จริงๆถ้าไปโหนออกมาเนี่ย ก็คืออาจจะชำรุดได้นะครับเราอย่าไปโหนนะครับเพราะว่าแต่งหล่อนะครับส่วน ด้านท้ายของเขาล้อทั้งสองฝั่งจะเสริมด้วยตัวคิ้วล้อที่เป็นตัวของ Raptor แบบนี้นะครับทำให้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นทำให้รถคันนี้ดูใหญ่กว่าเดิมเยอะส่วนด้านท้ายเนี่ยเสริมความหล่อไปด้วยกันชนเหล็ก แบบนี้เลยนะครับมีห่วงโอเมก้ามาให้ทั้งสองฝั่ง และที่สำคัญ มีไฟส่องทะเบียนมาให้นะครับสำหรับคันนี้ส่วนรุ่น XLS เนี่ย ก็มาพร้อมกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วเวลาถอยหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับสำหรับรุ่น XLS คันนี้แล้วก็คันนี้เสริมไปด้วยตัวครอบไฟท้ายทั้งสองฝั่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจสำหรับรุ่น XLS เนี่ยครับราคาของเขาไม่ได้แพงนะครับลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทศมีโปรโมชั่นดีๆนะครับแล้วก็ส่วนคันหน้าจะมีรถคันไหนมาให้รีวิวให้ดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ทศด้วยนะครับส่วน อี พี นี้ทศขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย